สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้ครูต้องจิตนะคะ จะพาเด็กๆไปเรียนรู้นะคะ พยัญชนะไทยนะคะ พยัญชนะไทยมี 44 ตัวนะคะ เราก็ได้ฝึกการเขียนไปแล้วนะคะ เมื่อวานนี้เราฝึกการอ่านนะคะ เมื่อวานนี้เราอ่านกอไก่ถึงอะไรคะ กอไก่ถึงซอโซ่ใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูต้องจิตจะพาเด็กๆนะคะ ออกเสียงตัวต่อไปก็คือชอกะเชอถึงนอเนนนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วอ่านออกเสียงตามคุณครูเลยนะคะ ชอกะเชอ อ่านว่าชอ ชอกะเชอ อ่านว่าชอ ยอหญิง อ่านว่ายอ ยอหญิง อ่านว่ายอ ดอชะดา อ่านว่าดอ ดอชะดา อ่านว่าดอ ตอปะตัก อ่านว่าตอ ตอปะตัก อ่านว่าตอ ถอฐาน อ่านว่าถอ ถอฐาน อ่านว่าถอ ทอนางมนโท อ่านว่าทอ ทอนางมนโท อ่านว่าทอ ทอผู้เฒ่า อ่านว่าทอ ทอผู้เฒ่า อ่านว่าทอ และตัวสุดท้ายของวันนี้นะคะ นอเนน อ่านว่านอ นอเนน อ่านว่านอ ค่ะ เด็กๆก็ไปฝึกออกเสียงนะคะ ตามที่คุณครูนะคะ ได้สอนเด็กๆไปนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆอ่านตามนะคะ ไปฝึกตามคลิปเลยนะคะ ให้คล่องเลยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องจิตก็ต้องขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ